ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม One Punch Man The Strongest กันในเซิร์ฟเวอร์ C เป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ ห้าสองหนึ่ง นะ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำตามที่ผมได้สัญญากันเอาไว้นะครับ นั่นก็คือจะมาแนะนำทีมสำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆนะ โดยคลิปแรกเนี่ยผมก็จะมาทำการแนะนำนะครับผมทีมอวยกาโร่แล้วกันสำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆนะครับผมจัดทีมอวยกาโร่ยังไง ให้มันโหดให้มันตึงที่สุดนะ จากอดีตผู้ที่เคยปั้นกาโร่เป็นอันดับสองของเซิร์ฟสิบสองนะครับเป็นรองจากเพียงแค่กายหงิดคนเดียวเท่านั้นก็เดี๋ยวผมจะมาทำการแนะนำแล้วกันนะครับผมว่าตัวละครกาโร่ถ้าเล่นในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆถ้าเราต้องการที่จะทำการปั้นจัดทีมอวยเจ้าตัวละครกาโร่เนี่ยมันควรจะต้องมีตัวละครอะไรในทีมบ้างและตัวละครกาโร่ควรจะอัพของใส่ของอะไรยังไงถึงจะโหดที่สุดและดีที่สุดนั่นเองนะแต่ก่อนที่เราจะไปดูการแนะนำจากผมนะครับผมก็จะมาขอทำการอัปเดตข่าวเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์ ห้าสองหนึ่ง กันหน่อยละกันผมคิดว่าผมน่าจะเลิกเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้แล้วก็ไปรอเซิร์ฟเวอร์ ห้าสองสอง นะเพราะเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยผมนะครับผมดันลืม login ไปวันหนึ่งบวกกับในวันแรกที่ผมเข้ามาเล่นเกมเนี่ยผมเก็บเวลฟาร์มเวลช้ากว่าคนอื่นนะครับก็เลยทำให้ในดีเซิร์ฟเวอร์นี้ของผมเนี่ยมันตามคนอื่นมากเกินไปผมก็เลยคิดว่าผมไปรอเซิร์ฟใหม่ดีกว่านะครับผมไปรีหาตัวละครอย่างแทงท็อปแล้วคอยมาเล่นดีกว่านะพูดว่ารีหาแทงท็อปแบบนี้นะครับถ้าในเซิร์ฟเวอร์ ห้าสองสอง มันมาจริงเนี่ยผมก็น่าจะหัวร้อนแน่ๆเลยนะส่วนเหตุผลที่ในคลิปนี้นะครับผมเรามาทำการเปิดด้วยการจัดทีมอวยกาโร่เนี่ยเพราะผมคิดว่าในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆนะครับถ้าเราไม่ทำการอวยเจ้าตัวละครอย่างราชาทะเลลึกที่ต้องใช้ตั๋วดำในการสุ่มหาและก็น่าจะใช้ถึงการันตีหนึ่งร้อยแปดสิบใบด้วยนะซึ่งผู้เล่นใหม่ที่เป็นสายฟรีก็ไม่มีทางได้เจ้าตัวละครตัวนี้อยู่แล้วนะครับเช่นเดียวกันกับตัวละครระดับ เอส เอส ไอ ตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือฟูบุกินั่นเองนะตัวนี้ถ้าเป็นสายฟรียังไงก็ไม่มีทางได้อยู่แล้วเพราะมันก็จะเหลือสอง choice ที่เป็นตัวละคร damage หลักที่หลายๆคนเนี่ยชอบปั้นกันนะนั่นก็จะเป็นตัวละครอย่างกาโร่และอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นโกเกสึนะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนน่าจะเลือกปั้นกาโร่กันมากกว่าเพราะว่ามันเท่กว่ามันมีบทในในภาคสองที่มากกว่าเจ้าตัวละครอย่างโกเกสึนั่นเองเพราะงั้นในคลิปแรกเกี่ยวกับการมาแนะนำทีมเนี่ยผมก็เลยขอเลือกเป็นเจ้าตัวละครกาโร่แล้วกันนะเพราะจากที่ไล่ๆดูเนี่ยมันว่ากาโร่จะเยอะที่สุดแล้วนะครับคนน่าจะเลือกปั้นเป็น damage หลักเยอะที่สุดแล้วในบรรดาเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆแล้วก็เป็นตัวละครที่สายฟรีสามารถจับต้องได้ถ้าเรารีได้มันมานะก่อนอื่นแล้วก็มาทำความรู้จักกับเจ้าตัวละครกาโร่กันสักหน่อยแล้วกันนะครับผมว่าเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันมีจุดเด่นอยู่ที่อะไรนะครับหลายๆคนอาจจะคิดว่าจุดเด่นของเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็น skill ulti นะครับผมแต่ผมอยากจะบอกไว้เลยนะครับผมว่าเจ้าตัวละครกาโร่เนี่ยเป็นตัวละครโจมตี damage หมู่ที่มันอาจจะ ulti ได้ไม่สะใจสักเท่าไหร่เพราะว่าเจ้าตัวละครกาโร่ถ้าจะพูดง่ายๆมันเป็นเหมือนตัวละครที่จะคอยเอามาแปะไอสถานะกระดูกหักสีส้มซะมากกว่านะซึ่งผมมองว่าไอจุดเด่นของมันจริงๆเนี่ยน่าจะมาจาก skill passive มากกว่าเพราะ skill passive ของเจ้าตัวละครกาโร่นะครับผมมันจะทำการ ไล่โจมตีหรือว่าไล่เคาะหัวนะครับผมฝั่งฮีโร่แบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมหรือว่าไล่โจมตีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะถ้าฝั่งตรงข้ามเป็นฮีโร่และทำการโจมตีใส่ทีมเราซึ่งการไล่เคาะหัวเจ้าตัวละครกาโร่นะครับผมก่อนที่เราจะทำการอัพขึ้นห้าดาวเนี่ยมันจะทำการไล่โจมตีด้วย damage จากการโจมตีธรรมดา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมก็การไล่โจมตีแบบนี้นะครับมันแรงมากๆนะถ้าเราสามารถทำให้การไล่โจมตีของเจ้าตัวละครกาโร่เนี่ยมันติด critical ได้ทุกดอกคือถ้าใครเคยดูคลิปคุณกายหงิดรีวิวเจ้าตัวละครกาโร่ก็น่าจะได้รู้นะครับผมว่าเจ้าตัวละครกาโร่ถ้ามันไล่ทุบแล้วติด critical เนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำการทุบ one hit kill ฝั่งตรงข้ามได้เลยนะหรือถ้าไม่ one hit kill นะครับผมก็อาจจะเหลือเลือดเพียงแค่ปิ่มๆเท่านั้นและกาโร่ทำการ ulti ซ้ำยังไงก็ตายแน่ๆเว้นแต่ว่าตัวละครตัวนั้นมันจะมี skill passive ในการติดไม่ย่อท้อได้นั่นเองนะครับก็ในเมื่อเรารู้จุดเด่นของเจ้าตัวละครกาโร่กันแล้วนะครับผมเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราไปดูเซต item ของเจ้าตัวละครกาโร่หรือว่าชุด option ของเจ้าตัวละครกาโร่ว่าควรจะต้องเน้นอะไรนั่นเองนะนี่ก็จะเป็น status แนะนำของอุปกรณ์ของเจ้าตัวละครกาโร่ที่ผมจะขอแนะนำแล้วกันนะครับผมก็ใส่เป็นตามนี้ได้เลยนะบางคนอาจจะยังไม่มีชุดสีม่วงนะครับก็ใส่เป็นชุดสีฟ้าไปก่อนก็ได้แต่ที่สำคัญจริงๆแล้วก็สำคัญมากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของชุดนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะมีออฟลองเป็นอัตรา critical เพราะเราจะไม่สามารถทำการหาอัตรา critical ได้จากส่วนรองเท้ากางเกงหรือว่าหมวกนะสำหรับอัตรา critical มันจะ drop จากชุดเท่านั้นนะครับเพราะงั้นผมก็แนะนำว่าให้เราทำการรีหาเอ้ยไม่ใช่รีหาสิต้องบอกว่าให้เราพยายามลุ้นนะครับผมว่าของที่ drop จากบอสเนี่ยหรือว่า drop จากการสุ่มของเรานะครับผมจากการรีร้านค้าอะไรพวกนี้นะครับให้มันมีอัตรา critical นะครับผมติดมาด้วยนะเพราะเจ้าตัวละครกาโร่เนี่ยค่า critical มันค่อนข้างสำคัญมากๆก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับผมว่าถ้ามันทำการไล่โจมตีแล้วมันติด critical เนี่ยมันจะทุบได้แรงมากๆนะส่วนรองเท้าเนี่ยผมก็อยากจะให้ห้อยความไวเอาไว้นะครับผมเพราะเจ้าตัวละครกาโร่เนี่ยผมมองว่ามันเป็นตัวละครที่ไม่จำเป็นต้องรีบเปิดก่อนเป็นอันดับแรกก็ได้นะครับให้มันออก skill เป็นอันดับที่สองก็ได้นะครับผมเพราะว่าเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยถึงแม้ว่าผมจะเคยพูดไปนะครับผมว่าเจ้าตัวละครกาโร่มันเป็นเหมือนตัวละครที่ทำการ ulti แล้วแปะสถานะกระดูกหักสีส้มให้เพื่อนมาทำการซ้ำนะครับผมแต่ว่าไอสถานะกระดูกหักสีส้มมานั้นนะครับเจ้าตัวละครกาโร่ก็สามารถไปทำการไล่เคาะซ้ำได้ด้วยตัวมันเองเหมือนกันนะครับเพราะงั้นไม่จำเป็นต้องทำการใส่ความไวเจ้าตัวละครกาโร่เยอะๆก็ได้นะเพราะว่าสถานะกระดูกหักสีส้มเนี่ยมันจะทำการติดตัวไปตลอดนะครับผมจนกว่าทีมเราจะไปตีซ้ำนะมันจะไม่หายไปเมื่อจบ turn นะครับสำหรับในเรื่องความเร็วเจ้าตัวละครกาโร่ไม่ต้องซีเรียสมากก็ได้ในส่วนของการ์ด buff ผมคิดว่าช่วงเริ่มเล่นใหม่น่าจะยังไม่ทำการปลดล็อกระบบการ์ด buff นะครับเพราะงั้นก็ขอทำการข้ามไปก่อนแล้วกันเช่นเดียวกับตรงนี้นะครับผมตรงการ์ดพิเศษตรงนี้นะสำหรับอาวุธสามดาวเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าไอเสื้อของกาโร่มันจะมาเป็นแบบไหนนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะมาเป็นแบบตู้คีบนะครับประมาณ หมื่นหกพัน เพชรนะครับผมถ้าเราต้องการที่จะทำการสุ่มเสื้อเจ้าตัวละครกาโร่นะถ้าผมจำไม่ผิดก็จะใช้เพชรอยู่ที่ประมาณนี้นะครับแต่ว่าผมคิดว่าไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไหร่เพราะที่ผมอยากจะเน้นจริงๆก็คือการทำให้เจ้าตัวละครกาโร่ไล่ตีแรงๆจะดีกว่านะเราพูดถึงวิธีการปั้นเจ้าตัวละครกาโร่กันไปแล้วนะครับทีนี้ต่อไปเรามาดูทีมอวยเจ้าตัวละครกาโร่กันบ้างดีกว่าว่า เราควรจะจัดทีมประมาณไหนนะครับผมเจ้าตัวละครกาโร่ของเราเนี่ยมันถึงจะโหดมากที่สุดแล้วก็จะตั้งต้นด้วยการนำเอาเจ้าตัวละครกาโร่เนี่ยมาวางไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมทีนี้เราก็มาทำการเลือก skill core กันนะ skill core ถ้าจะให้ดีที่สุดแบบอันดับหนึ่งเลยนะครับผมที่เข้ากับตัวละครกาโร่มากๆเนี่ยก็จะหนีไปนอกจากตัวไหนไม่ได้นะครับผมนั่นก็คือตัวละครอย่างซอมบี้แมนนั่นเองนะครับตัวนี้สามารถรีหาได้นะครับผมถ้าคุณมีโชคมากพอนะแต่ถ้าสมมติว่าเริ่มต้นมา ไอ ดี ไหนนะครับผมมีทั้งเจ้าตัวละครกาโร่แล้วก็ตัวละครซอมบี้แมนในตอนเริ่มต้นเลยเนี่ยผมก็น่าจะ report นะครับผมดวงอะไรจะดีขนาดนั้นนะก็ตัว core ที่เจ้าตัวละครกาโร่ต้องการแล้วก็ใช้แล้วก็เข้ากับเจ้าตัวละครกาโร่มากที่สุดเนี่ยก็จะเป็น core อย่างซอมบี้แมนนั่นเองนะครับเพราะความสามารถของ core ซอมบี้แมนนะครับผมเวลาทีมเราเนี่ยสามารถทำการสร้าง damage นะครับผมกระดูกหักหรือว่ากระดูกหักสีส้มไม่ก็สถานะโล่เนี่ยก็จะได้ลูกไฟกลับมาซึ่งมันจะ combo กับเจ้าตัวละครกาโร่ได้ดีมากๆเพราะกาโร่สามารถทำการสร้างสถานะกระดูกหักสีส้มได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว core ตัวแรกนะครับผมที่เหมาะกับเจ้าตัวละครกาโร่มากๆเพราะกาโร่สามารถทำการเพิ่มลูกไฟได้จากตัวของซอมบี้แมนนะหรือไม่นะครับผมถ้าใครจะทำการกัดฟันเตินเจ้าตัวละครซอมบี้แมนจากแพ็คซอมบี้แมนที่ผมเห็นอยู่นะครับผมในเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยมันก็จะมีแพ็คนี้อยู่นะครับเอามาเล่นกับกาโร่ก็คุ้มเหมือนกันนะแต่ราคามันค่อนข้างแรงไปนิดถ้าเราไม่อวยกาโร่จริงๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องจัดก็ได้ไปรอ core ใหม่เลยดีกว่านะครับผมหรือไม่ถ้ามีคอกิโลกิโลก็ใช้คอกิโลกิโลก็ได้นะเพราะคอกิโลกิโลไม่ต้องมีเงื่อนไขในการเพิ่มลูกไฟนะครับแต่ถ้าต้องการได้ทีมที่เจ้าตัวละครกาโร่นะครับผมใช้งานแล้วก็สมบูรณ์แบบที่สุดก็น่าจะเป็นคอซอมบี้แมนนั่นแหละครับเพราะตอนที่เจ้าตัวละครกาโร่เข้ามาใหม่เนี่ยมันก็เข้ามาใน meta ซอมบี้แมนนะก็แน่นอนนะครับในเมื่อเราเลือกตัวละครที่เป็น skill core ได้แล้วนะครับทีนี้เราก็มาดูตัว combo กันนะตัวแรกในการสร้างสถานะกระดูกหักก็เป็นกาโร่แล้วนะครับผมทีนี้ตัวที่สองเนี่ยก็จะเป็นตัวละครในการสร้างโล่นะซึ่งอันดับหนึ่งเลยนะครับก็คือปู่ซิลแฟงนะครับตัวนี้ไม่ต้องใช้ลูกไฟนะครับผมก็สามารถทำการสร้างโล่ได้ซึ่งผมคิดว่าในหนึ่ง ไอ ดี จะมีสามตัวละครนี่เนี่ยยากมากๆนะเราสามารถไปเลือกตัวเลือกที่สองได้นะครับผมอย่างแทงท็อปแต่อาจจะต้องอัดความไว้มันออกเป็นตัวแรกๆหน่อยนะเพราะเจ้าตัวละครแทงท็อปเงื่อนไขในการสร้างโล่ของมันก็คือการ ulti นั่นเองนะครับหรือถ้าไม่มีตัวละครแทงท็อปก็สามารถใช้เป็นซูเปอร์ดาร์กชายก็ได้นะครับตัวนี้ก็ใช้ได้ดีเหมือนกันนะแต่ถ้าไม่มีทั้งสามตัวละครเลยเนี่ยผมก็อยากจะแนะนำเป็นฟูบุกิร่างแรกแล้วกันนะครับ ulti ก็สร้างโล่ได้เหมือนกันหรือไม่ก็จะเป็นตัวละครอย่าง Heavy Tank Top ตัวนี้ก็สามารถสร้างโล่ได้นั่นเองนะครับตรงนี้ก็เลือกใช้ได้เลยนะแต่ถ้าดีสุดแล้วก็เล่นง่ายสุดก็จะเป็นปู่เซียวแฟงนั่นเองนะครับเอาจริงๆเนี่ยทีมนี้มีแค่สามตัวนี้ก็โหดแบบสุดๆไปแล้วนั่นเองนะครับผมเพราะว่าตัว combo ของมันเนี่ยครบเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่ามีทั้งตัว damage ตัว core แล้วก็ตัวโล่นะครับทีนี้ต่อไปเนี่ยเรามาทำการหา support ให้ทีมนี้กันนะ สำหรับตัว support ที่เหมาะมากๆในคอซอมบี้แมนนะครับผมก็จะเป็นลินลินนั่นเองนะ ตัวนี้นะครับเวลาซอมบี้แมนได้ทำการ ulti เนี่ยก็จะทำการ heal เพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยรุนแรงมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็จะเป็นตัว sup ที่ผมแนะนำเลยนั่นเองนะครับต่อไปก็จะเป็นตัวละคร damage อีกตัวหนึ่งนะครับอาจจะเป็น damage รองของเจ้าตัวละครกาโร่นะผมก็ขอแนะนำเป็นตัวละครที่หาง่ายๆเลยเลยกันนะครับในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ก็เป็น Golden Ball แล้วกันนะครับผม Golden Ball เนี่ยสามารถทำการเอาไปเปิดก่อนก็ได้นะครับเพราะสามารถสร้างสถานะบทขยี้เอาไว้ได้นั่นเองนะให้กาโร่ไปทำการไล่ตีซ้ำได้แรงมากยิ่งขึ้นทีนี้ตัวสุดท้ายในเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยผมก็ขอแนะนำเป็นมูเมงไรเดอร์แล้วกันนะครับใน พี วี พี เนี่ยจำเป็นมากๆในเรื่องความไวนะสำหรับมูเมงไรเดอร์เนี่ยอาจจะเอามา buff ตัว damage ของเราก็ได้นะครับผมหรือไม่ก็ buff กาโร่ก็ได้นะหรือถ้าเราปั้นเป็น tank top เนี่ยเอาตัวละครมูเมงมา buff ให้ tank top ในการออก skill ก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับผมสำหรับในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆหรือว่าผู้เริ่มเล่นใหม่เนี่ยใน พี วี พี พยายามเอามูเมงไรเดอร์ออกจากทีมนะครับจนกว่าเราเนี่ยจะได้ตัวละคร buff ความไวตัวใหม่มาที่เหลือเราก็มาทำการจัดวางตำแหน่งนะครับผมให้ตัวละคร damage หลักของเราเนี่ยอยู่แถวหลังเข้าไว้นะครับเพราะในช่วงแรกๆเนี่ยตัวที่จะล้วงแถวหลังได้ก็รู้สึกว่าจะมีแค่หน้ากากหวานนะครับซึ่งหน้ากากหวานก็แจกฟรีด้วยนั่นเองนะเพราะก็พยายามวางเจ้าตัวละคร damage หลักเนี่ยหลบหน้ากากหวานสักหน่อยแล้วกันซึ่งทีมนี้ผมคิดว่าถ้าใครมีในช่วงแรกๆเนี่ยก็น่าจะโหดมากๆเลยนะครับผมถ้าปะทะกับทีมสายฟรีด้วยกันนั่นเองนะส่วนถ้าเรามีคอกิโลกิโลเนี่ยก็สามารถทำการตัดเงื่อนไขของพวกตัวละครสร้างโล่อะไรพวกนี้ไปได้เลยนะครับผมเอาตัวสายพลังเนี่ยเข้ามาแทนพวกตัวสร้างโล่อะไรพวกนี้ได้เลยนะครับอย่างเช่นทัตสึมากิร่างแรกก็ได้เหมือนกันนะครับผมส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็หาเป็นตัวสายพลังงานสักตัวนะครับ อาจจะเอามาเป็นตัวละครตัวนี้ก็ได้นะครับผมในการเอามาเพิ่ม damage นะเพราะถ้าสมมติว่าเรามีคอกิโลกิโลเนี่ยตัวละครที่ควรจะได้ออก skill ก็จะมีแค่สามตัวเท่านั้นนะเพราะงั้นที่เหลืออีกสามตัวละครก็ควรจะเป็นตัวละคร sup นั่นเองนะครับและไม่ควรจะใส่พวก Golden Ball อะไรมาซ้ำในทีมนี้นะครับผมเพราะว่าถึงแม้ว่าจะใส่มามันก็ไม่ได้ออก skill อยู่ดีเพราะงั้นควรจะเอาตัวละครที่มี skill passive มากกว่านะครับผมในการเอามา support นะซึ่งลิลินเนี่ยใน meta กิโลกิโลก็เล่นได้นะครับเพราะความสามารถในการเพิ่ม heal ของมันก็ถ้าสมมติว่าเรามีคอกิโลกิโลเนี่ยตัวที่ควรออก skill ก็จะเป็นกาโร่ทัตสึมากินั่นเองนะครับผมแล้วก็กิโลกิโลนะหรือถ้าเรามีคอจักรพรรดิเด็กเนี่ยผมก็จะแนะนำเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมให้จักรพรรดิเด็กเนี่ยเปิดก่อนนะจากนั้นถ้าเรามี Golden Ball หรือ Atomic เนี่ยให้ทำการ ulti ตามนะครับหรือว่าเราใช้เจ้าตัวละครกาโร่เนี่ย ulti ตามก็ได้แต่ว่าผมคิดว่าให้ตัวละครที่สามารถสร้างสถานะบทขี้เนี่ย ulti ไปก่อนนะครับผมแล้วก็คอยเจ้าตัวละครกาโร่เนี่ย ulti ตามนะกาโร่มันจะได้แรงๆหรือว่าเราต้องการใช้ตัวละครอะตอมิกหรือว่า Golden Ball แรงๆเนี่ยให้กาโร่ทำการ ulti ก่อนเพื่อแปะสถานะกระดูกหักสีส้มเอาไว้และอะตอมิกเนี่ยทำการ ulti ตามก็ได้ซึ่งถ้าเราใช้เป็นคอของจักรพรรดิเด็กเนี่ยผมก็แนะนำว่าเอาลิลินออกก็ได้นะครับใส่เป็นซูเปอร์ดาร์กชายก็ได้นะ ในการเอามาแทงนะครับหรือไม่ก็ใส่เป็นตัวละครอย่างราชาทะเลลึกก็ได้ ตัวนี้สามารถยืนค้ำให้เราได้ดีมากๆถ้าเราทำการปลดล็อกสองดาวแล้วนะไม่ก็จะเป็นตัวละครอย่างด้วงก็ได้เหมือนกันนะครับผมคือเปลี่ยนจากลิลิตเนี่ยเป็นตัวที่สามารถยืนค้ำได้สักตัวนะถ้าเป็นคอจักรพรรดิเด็กเพราะคอจักรพรรดิเด็กเนี่ยน่าจะเป็นคอที่ตายง่ายที่สุดในบรรดาคอที่ผมแนะนำมาแล้วนะครับเพราะคอซอมบี้แมนก็มีฮิวนะครับคอเกโลเกโลก็มีฮิวแล้วก็มีเลือดได้สองหลอดน่าจะตายได้ยากที่สุดแล้วแต่ว่าคอจักรพรรดิเด็กเนี่ยตายง่ายสุดแล้วนั่นเองนะส่วนเหมือนเดิมนะครับมูเมงนะครับผมในช่วงเริ่มต้นไม่ว่าจะเล่นเป็นคอไหนก็ควรมีเจ้าตัวละครนี้เอาไว้นะครับเพราะว่าใน พี วี พี เนี่ยเปิดก่อนได้เปรียบนั่นเองก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะแต่ก่อนที่จะจบคลิปไปเอาเป็นว่าใครรู้ว่าวันเปิดของเซิร์ฟเวอร์ห้าสองสองจะเปิดวันไหนก็สามารถทำการคอมเมนต์กันเอาไว้ได้เลยนะเพื่อที่ผมเนี่ยจะได้ตื่นมาทำการรีไอดีตั้งแต่ช่วงกลางวันนะพอรีตอนกลางคืนแล้วเผลอหลับอีกรอบหนึ่งดันเก็บ quest ไม่ทันเหมือนเซิร์ฟเวอร์ห้าสองหนึ่งผมก็เสียดายเหมือนกันนะครับผมไม่รู้ว่าในเซิร์ฟเวอร์ห้าสองสองเนี่ยผมจะรีได้ตัวดีอย่างจักรพรรดิเด็กหรือเปล่ากลัวจะไปออกแทงท็อปวัคซีนแมนอะไรพวกนี้มากๆเอาว่าคลิปนี้ก็แค่นี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายนะครับ